สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of TankBlitz ซีซั่นสี่นะฮะ ซึ่งวันนี้คลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสกิลพลรถถังนั่นเองอ่าสกิลพลรถถังมันเป็น Passive Skill นะฮะไม่ใช่ Active Skill นะฮะพี่ฮะพี่ฮะอ่าเราเล่น ที ดี เนี่ยเราต้องใส่สกิลอะไรมาใช้ดีฮะมันเป็น Passive Skill ฮะไอที่เราเอามาใส่นี่คือเป็นการเก็บเลเวลของมันนั่นเองฮะต่อให้พลรถถังของเรายังไม่ชำนาญถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถใช้สกิลพวกนี้ได้สกิลที่เราอัพเลเวลแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะพี่ฮะพี่ฮะเราจะอัพอันไหนก่อนฮะพี่ให้มันตันก่อนฮะผมแนะนำให้เลยนะผมให้มันเป็นเลเวลหนึ่งทุกสกิลเลยนะอย่างแรกเลยให้มันเป็นเลเวลหนึ่งทุกอันเลยนะฮะส่วนตัวผมนะผมจะอัพไอ้นี่มาเต็มก่อนเลยถ้าเราเล่นรถถังเบาอะนะนั่นก็เพราะว่าถ้าเรายิงสามนัดก็คือมันจะเพิ่มโอกาสติด cri นั่นเองนะผมเรียกมันว่าติด cri นะฮะก็คือนัดที่สี่เนี่ยเราก็จะยิงแรงขึ้นนั่นเองฮะ damage มันก็จะแบบว่าสูงสุดเลยนะก็คืออ่ากระสุน เอ พี ของเจ้ารถถังคันนี้นะอ่า damage ของเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะต่ำสุดคือ สี่ร้อยห้าสิบ สูงสุดคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะฮะก็คือเรายิงครบสามนัดใช่ไหมสกิลนั้นก็คือนัดที่สี่ที่เราจะยิงมันมีโอกาสสูงนะฮะที่มันจะถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองส่วนอันนี้ก็เอามาแค่เวลหนึ่งก่อนก็ได้นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ถามว่าจำเป็นไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเราเอามาแค่เวลหนึ่งก่อนก็พอแล้วนะฮะส่วนนี้ก็โอเคอยู่นะคือลดการกระจายแต่ว่ามันเหมาะที่สุดมีประโยชน์ที่สุดสำหรับปืนที่โหลดอัตโนมัตินั่นเองลดแรงกระจายก็คืออ่าเวลาเรายิงไปใช่ไหมเป้ามันก็จะบานสุดใช่ไหมล่ะแล้วมันก็ค่อยๆหุบมาสกิลต่อมานั่นก็คือสกิลบุกทะลวงนั่นเองมันคือสกิลเร่งความเร็วของเครื่องยนต์ของเรานั่นเองนะฮะก็คือถ้ามีศัตรูอย่างน้อยสองคันขึ้นไปนะฮะในระยะห้าสิบเมตรมันก็จะเร่งความเร็วให้เรานั่นเองนะฮะสกิลนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะผมเป็นการยิงแบบว่าวิ่งยิงฮะ hit and run นะฮะมันจะยิงแม่นขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาสกิลรถถังกลางนะผมแนะนำให้เป็นไอตัวนี้เป็นเต็มเวลตันก่อนนะฮะเพราะว่ามันช่วยให้เราบรรจุกระสุนเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งสกิลนี้มันก็จะมีประโยชน์กับปืนที่โหลดเร็วที่สุดกับปืนที่โหลดช้าที่สุดนั่นเองนะฮะแต่ว่ามันก็สุ่มอยู่ดีนั่นแหละถ้าโหลดช้าที่สุดก็ประมาณสิบสี่วิขึ้นไปนะครับผมส่วนเร็วที่สุดก็ประมาณห้าวินะฮะห้าวิต่ำกว่าห้านะผมส่วนนอกนั้นก็หกวิเจ็ดวิแปดวิเก้าวิสิบวินี่ก็คืออยู่ในระดับกลางๆแล้วแต่มันก็มีโอกาสอยู่นะฮะเวลาเรายิงปุ๊บก็มีโอกาสที่สกิลนี้ passive skill นี้จะขึ้นมานั่นเองสกิลต่อมานะเป็นสกิลเจาะเกราะซึ่งมันก็ช่วยเพิ่มอัตราความแม่นยำอัตราการเจาะเกราะของของเราได้ดีสกิลนี้ก็เป็นสกิลเพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับพลรถถังนั่นเองนะฮะส่วนนี้ก็ลดการกระจายลงอีกนะฮะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งยิงวิ่งยิงอะไรประมาณนี้มันก็จะแม่นขึ้นอะไรส่วนสกิลนี้คือลดการกระจายเวลาเราหันป้อมปืนนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็อีกนิดเดียวผมก็จะเวลตันแล้วผมก็เลยเออเอาสกิลนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยไปอัพอ่าสกิล reload เร็วต่อมา passive skill ของรถถังหนักนะฮะนั่นก็คือผมแนะนำให้เป็นไอ้สกิลนี้เลยนะฮะถังดับเพลิงนั่นเองนะครับผมเวลาเราโดนยิงแล้วอ่าเครื่องยนต์เราไหม้อะไรประมาณนี้มันก็จะช่วยดับเพลิงให้เรานั่นเองนะฮะสำหรับ passive skill ของ Heavy นะฮะส่วนที่เหลือก็เอาเลเวลหนึ่งมาก่อนนั่นเองนะครับผมส่วนสกิลนี้คือหันป้อมปืนเร็วขึ้นนะฮะถ้ามีศัตรูเข้ามาในระยะสามสิบเมตรก็คือมาประชิดตัวเรานั่นแหละนะฮะส่วนนี้ก็คือเพิ่มความทนทานของอ่าอุปกรณ์อะไรพวกเครื่องยนต์ตีนตะขาบอะไรประมาณนี้ไม่มีส่วนในการ เพิ่มให้เกราะหนาขึ้นนะ ไม่มีนะ ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยว ส่วนสกิลนี้คือถ้าเลือดเราเหลือน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันก็จะโหลดเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้าเวลตันก็อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โหลดเร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสาย heavy นะผมก็จะอัพไอ้นี่ให้เต็มก่อน อัพถังดับเพลิงเต็ม แล้วก็มาอัพตัวนี้ให้มันเต็ม ตอนนั้นก็เราจะเอาอะไรก่อนก็แล้วแต่เราเลยสำหรับ passive ของ heavy ซึ่งจากนี้มันก็มีส่วนในการซ่อมเร็วขึ้นนั่นเองนะผม ถ้าเวลตันก็ซ่อมเร็วขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะต่อมาฮะสกิลของพลรถถัง sniper นั่นเองก็คือยานพิฆาตรถถังนั่นเองนะฮะผมแนะนำให้เป็นสกิลนี้ให้มันเต็มก่อนนะเพราะว่าเวลาเราโดน spot ใช่ไหมหลอดไฟขึ้นปุ๊บมันก็จะซ่อนตัวให้เราได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนสกิลต่อมาที่ผมอัพต่อก็คือสกิลนี้เลยนะครับผมเป็นสกิลของ sniper โดยแท้จริงเลยนะครับผมก็คือมันมีโอกาสที่จะทำความเสียหายชิ้นส่วนต่างๆพวกตีนตะขาบเครื่องยนต์อ่าป้อมปืนหันช้าอะไรประมาณนี้นะฮะและและสกิลนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะฮะก็คือเวลาเหลือเราแค่คนเดียวในทีมเราก็จะมองเห็นได้ไกลขึ้นนั่นเองนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสกิลของเราด้วยว่ามันตันหรือเปล่านะสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสกิลต่อมาก็คือหมุนเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นการหมุนตัวนะฮะไม่ใช่ป้อมปืนนะฮะป้อมปืนจะไม่เกี่ยวอันนี้เป็นการหมุนตัวก็คือหมุนเร็วขึ้นนั่นเองส่วนนี้คือลดการกระจายของกระสุนเวลาเราหมุนนั่นเองนะฮะก็คือความแม่นยำก็จะเพิ่มขึ้นนะ passive skill พวกนี้ที่เราอัพมาทั้งหมดนี้เราสามารถใช้ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมก็คือไม่เชิงว่าทุกอย่างต้องเรียกว่าเกือบเกือบจะทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะฮะโอเคนะเข้าใจนะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ว่าสกิลพลรถถังมันใช้ยังไงก็คือมันเป็น passive skill นะฮะส่วนที่เราเอามาใส่นี้คือเป็นการเก็บเลเวลให้มันนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเราแล้วแหละว่าสกิลนั้นมันจะขึ้นมาหรือเปล่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม